สวัสดีครับพบกับผมวินรถตู้ รถตู้มือสองเกรด A ที่คุณมั่นใจ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งนะครับ เรามีรถตู้ดีๆ ไมล์น้อยๆ มานำเสนอนะครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง แปดหมื่น ก่อนจะไปชมตัวรถฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดรถสวยๆ คันถัดไป รถตู้คันนี้นะครับ ไมล์ แปดหมื่น รถหน่วยงานแท้ๆนะครับ ประวัติศูนย์เช็คได้ทุกคันนะครับ มีดีอย่างไรเรามาดูกันเลยนะครับ คันนี้เปิดตัวราคาล้านกว่าแน่นอนนะครับ วินเพชรยนต์จัดให้เลยครับ คันนี้ในราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ ประหยัดไปหลายแสนนะครับ เส้นสายรายละเอียดเป็นอย่างไร ไปดูกันเลยนะครับ คันนี้นะฮะได้เป็นชุดเอ่อเป็นโฉม Minor Change เรียบร้อยนะครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ได้ไฟหน้าแบบ Multi Reflector นะครับ มีชุดไฟเลี้ยวด้านข้างมาให้สวยๆนะครับ กระจังหน้าเป็นเอกลักษณ์นะครับ สองชั้นโครเมียมแบบนี้สวยๆเลยนะครับ ไฟหน้านะครับ อีกด้านหนึ่งไม่มีแตกไม่มีร้าวสวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกด้านล่าง เข้าชุดกับกันชนหน้ามาเรียบร้อยเลยนะครับ หน้าตาของเจ้า Commuter นะครับ สวยๆใสๆแบบนี้เลยนะครับ บริเวณฝากระโปรงหน้านะครับ โอ้โห ปิ๊งปิ๊งเสียง ใสๆปิ๊งปิ๊งแบบนี้นะครับ นี่คือรถที่วินรถตู้นำมาจำหน่ายนะฮะ คุณจะได้รถสวยรถดีรถสภาพเดิม เรารับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำ ตัวถังไม่มีตัดต่อไม่มีกลับสี เครื่องยนต์ไม่มีเปลี่ยนเล่มทะเบียนอยู่ครบสมบูรณ์ไม่มีชำรุดสูญหาย มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เรามาดูบริเวณชุดหน้ากันนะครับ เปิดออกมานะครับ บริเวณชุดหน้านะฮะ เรามาดูโครงสร้างกันนิดนึงบริเวณฝากระโปรงหน้านะครับน็อตเดิมๆนะฮะ ไม่มีขันไม่มีไขเรียงตัวสวยๆนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ ตะเข็บซิลิโคนต่างๆนะครับ เดินตัวสวยนะฮะ เรียงตัวสวยเลยโลโก้โตโยต้านะครับ กระจก ฝากระโปรงแท้แน่นอนนะครับ ฝากระโปรงแท้แน่นอน ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำมาแต่อย่างใด สติ๊กเกอร์อยู่ครบๆเลยครับ สติ๊กเกอร์สวยๆแบบนี้ซีลซิลิโคนนะครับ ตรงๆสามเหลี่ยมคมตรงๆแบบนี้นะครับ มั่นใจได้ซื้อรถกับวินรถตู้ คุณจะได้รถตู้สภาพเยี่ยมไว้ใช้แน่นอนนะครับ เอาละถัดมานะครับ บริเวณซอกในนะฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ซอกในน็อตเดิมๆนะครับ บริเวณชุดปั๊มเบรกต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์แบบนี้นะฮะ เนี่ยฮะ โอ้โห ใหม่กริปเลย ใหม่กริปเลย ชุดแผงอินเตอร์ต่างๆนะครับ ใสๆไม่มีล้มนี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลย ชุดหม้อน้ำนะครับ น้ำยาหม้อน้ำต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพสวยใสนะฮะ สติ๊กเกอร์มอกอยู่เรียบร้อยนะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ไฟแท้นะครับ ไฟแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะครับ คันนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูภายในตัวรถกัน ถัดมานะครับ บริเวณกระจกหน้านะครับ กระจกหน้าอันนี้ได้เป็นเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะฮะ บริเวณไฟเลี้ยวด้านข้าง เอ่อ ตัวกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างเราได้เป็นสีดำนะครับ ตัดกับ สีเงินนะครับ ตัวรถก็ถือว่าตัดกันอย่างลงตัวสวยงามนะครับ อันนี้ได้เป็นล้อนะครับ บริเวณล้อ ล้อเราได้เป็นล้อกระทะนะครับ มาพร้อมฝาครอบแม็กนะฮะ คันนี้อันนี้ได้เป็นล้อกระทะขอบ สิบห้า นะครับ ได้ยางเป็นปี ยี่สิบเอ็ด นะครับ แต่ว่าดอกยางยังใช้ได้นะครับ โอ้โห ลึกๆเลยฮะ ยังใช้งานได้ดีนะครับ บริเวณช่วงล่างต่างๆนะครับ ปีกนกโช้คอัพต่างๆนะครับ อยู่ในสภาพที่สวยสมบูรณ์บริเวณโครงสร้างนะครับ แชสซีตัวรถนะฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆ เดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่ฮะ สวยๆ เดิมๆแบบนี้ นั่นคือรถที่คุณลูกค้าจะได้ไปนะครับ จะได้เป็นรถที่สวยนะครับ เดิมๆแท้แน่นอนนะฮะ วิธีสังเกตอีกจุดนะครับ บริเวณด้านบนนะฮะ บริเวณด้านบนชุดรางน้ำนะครับ เราจะสังเกตเป็นตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ เรียงตัวสวยๆแบบนี้นะฮะ เรียงตัวสวยๆแบบนี้ นี่คือรถตู้คุณภาพ นี่คือรถตู้ที่ไม่มีอุบัติเหตุ เฉี่ยวชนหนักมาแต่อย่างใดนะครับ มั่นใจได้นะครับ ซื้อรถกับวินรถตู้ คุณจะได้รถสวยเท่านั้นนะฮะ ถัดมานะครับ บริเวณผู้โดยสารนะครับ เปิดออกมาสวยๆแบบนี้สะอาดสะอาดสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้ามีมาให้แน่นอนที่วางแก้วน้ำมีมาให้ ซอกหน้าน็อตเดิมๆนะครับ น็อตสวยๆเดิมๆแบบนี้นะฮะ ไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับ บริเวณด้านบนนะครับนี่ฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ อยู่เดิมๆสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ นี่คือรถไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมาแต่อย่างใดนะครับ วินเพชรยนต์ขายแต่รถเกรด A เท่านั้นนะครับ ถัดมานะครับบริเวณกลอนนะครับ กลอนนี่เรียกว่าน็อตไม่มีขันไม่มีไขไม่มีขยับแต่อย่างใดนะครับนี่ฮะจุดเม็ดอาร์คต่างๆนะครับ นี่คือรถแบบเดิมๆเลยนะฮะรถเดิมๆเลยนะครับ รถตู้นะครับเป็นธรรมชาตินะครับก็จะมีเป็นรอยถูตรงนี้บ้างนะครับ อันนี้คือเดิมๆนะฮะเราไม่ได้ไปทำสีใหม่แต่อย่างใดนะครับเบาะคันนี้นะฮะได้เป็นเบาะผ้าเดิมโรงงานเป็นผ้านุ่มนะครับเป็นผ้านุ่มโรงงานนะครับ นิ่มๆตึงๆแบบนี้นะฮะฟูๆตึงๆแบบนี้เลย นะครับคอนโซลสะอาดๆนะครับใสปิ๊งเลยปิ๊งปิ๊งเลยนะครับไมล์แปดหมื่นนะครับใครที่กำลังมองหารถตู้นะครับสภาพดีสภาพสวยคันนี้เลยครับแนะนำเลยครับไมล์แปดหมื่นราคา เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทมือหนึ่งล้านกว่านะครับคันนี้ดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับออกรถได้ทั่วประเทศออกรถได้ทุกอาชีพเรามีบริการไฟแนนซ์ถึงที่ถึงที่บ้านเลยนะครับโทรมาครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้าคุณเอารถตู้ดีๆไปใช้นะครับช่วงปีใหม่แล้วเอาไปใช้งานกันนะครับท่องเที่ยวเดินทางทำมาหากินจัดไปเลยครับคันนี้เอาละ ถัดมานะครับเรามาดูบริเวณเครื่องยนต์โอ้โหปิ๊งปิ๊งใสใสสะอาดสะอาดแบบนี้นี่คือรถตู้คุณภาพนะครับวินรถตู้เท่านั้นนะครับจัดให้เลยนะครับบริเวณ mark ต่างๆนะครับตัว mark ตัวจุด mark ต่างๆนะครับอันนี้ตัวเครื่องไม่มีไม่มีหยดไม่มีเยิ้มนะครับอยู่ในสภาพใสๆสมบูรณ์นะครับเรียกว่าน้องๆป้ายแดงเลยนะครับใช้งาน แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับรถตู้นี่เรียกว่าคุ้มค่าแน่นอนนะฮะท่านไหนได้ไปนะครับแผ่นเพลทนะครับตรงนี้ ไม่มีแกะไม่มีแงะแต่อย่างใดนะครับเดิมๆโรงงานแน่นอนแบตเตอรี่พร้อมใช้งานนะครับอยู่ในสภาพสวยสมบูรณ์นะครับบริเวณขอบต่างๆนะครับนี่ฮะโอ้โหอยู่ในสภาพสวยๆนะครับตัวเม็ดอาร์คต่างๆเดิมๆเลยนะฮะอันนี้ไม่มีการ เปลี่ยนเครื่องยนต์แต่อย่างใดนะครับเครื่องยนต์เดิมๆโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับมั่นใจได้นะครับวินรถตู้จัดให้เลยครับ ถัดมานะครับบริเวณภายในคันนี้ได้เป็นกระจกประตูบานสไลด์นะครับประตูบานสไลด์นิ่มๆนะครับนวลๆนิ่มๆเปิดออกมาโอ้โหชายบันไดสวยๆแบบนี้นะครับสภาพปิ๊งๆเลยครับไมล์ แปดหมื่น ท่านที่กำลังมองหานะฮะสวยๆคุ้มๆแบบนี้นะครับมีมาไม่กี่คันนะครับมีไม่กี่คันนะฮะโทรด่วนเลยครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้าเอารถตู้ดีๆไปใช้กันนะครับคันนี้รับรองว่าคุ้มค่าแน่นอนนะครับเนี่ยฮะบริเวณฝ้าเพดานต่างๆนะครับใสๆปิ๊งๆสะอาดๆเลยนะครับกว้างๆนะครับแอร์เดิมๆเดิมๆหมดเลยครับเดิมโรงงานหมดเลยท่านที่กำลังมองหารถเอาไปรับส่งนักเรียนต่างๆนะครับคุ้มๆครับคันนี้นะผ่อนเดือนหมื่นกว่าบาทนะครับจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะครับดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เอารถไปใช้กันนะครับช่วงใกล้ปีใหม่แล้วเอาละมา มาดูนะครับตัวเบาะนะครับอันนี้เป็นเบาะผ้านะครับเบาะผ้าเดิมๆโรงงานเลยนะฮะได้เป็นสี่แถวนะครับรวมสิบห้าที่นั่งนะครับถือว่ากว้างขวางสะดวกสบายนะครับเดิมๆท่านไหนที่ชอบสายเป็นสาย custom นะครับคุ้มๆเลยครับคันนี้เอาไปก็เอาไปปรับแต่งนะครับทำเป็นเบาะ วี ไอ พี ได้นะครับได้รถสภาพสวยๆไมล์ แปดหมื่น นะฮะเอาไปต่อยอดเอาไปทำธุรกิจนะครับสบายๆเลยนะครับจัดไปเลยฮะคันนี้นะครับอ่านะครับบริเวณพื้นนะครับพื้นก็ยังเป็นเดิมๆนะครับเป็นพื้นปูบุมาจากโรงงานเดิมๆเลย นะฮะน็อตไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับบริเวณ บริเวณกลอนนะครับกลอนประตูตรงนี้นะครับตะเข็บเม็ดอาร์คสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับเนี่ยฮะมั่นใจได้นะครับวินรถตู้ขายแต่รถสวยนะครับขายแต่รถตู้เดิมๆนี่ฮะสวยๆแบบนี้นะครับเรียงตัวสวยๆแบบนี้มั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กระจกเดิมแท้แน่นอนโรงงานแน่นอนนะครับกระจกเดิมแท้โตโยต้าแน่นอนนะครับนี่ฮะไม่มีการชนหนักแต่อย่างใดตัวตะเข็บนะครับเนี่ยฮะเราจะสังเกตนะครับตัวตัวตะเข็บเม็ดอาร์คเนี่ยนะฮะสังเกตเด่นชัดได้เลยนะครับ เป็นการต่อมาจากโรงงานนะครับถือว่า สวยเดิมๆนะครับเดิมๆจากโรงงานแน่นอนนะครับโอ้โหใครได้ไปคุ้มค่ามากครับคันนี้ ถัดมาบริเวณด้านหลังนะครับด้านหลัง เนี่ยฮะด้านหลังนะครับไฟแบบ two-tone นะครับสวยสะอาดสะอ้านแบบนี้เลย นะฮะได้เป็นไฟเบรกดวงที่สามด้านบนนะครับใบปัดน้ำฝนมีมาให้กระจกมองเอ่อกระจกช่วยมองหลังมีมาให้นะครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูบริเวณ ท้ายรถกันนะครับเปิดออกมาตรงนี้โอ้โห ปิ๊งปิ๊งเลยครับเนี่ยฮะเบาะใหม่ๆปิ๊งปิ๊งแขวนได้นะครับปรับแขวนได้เบาะรุ่นนี้นะฮะปรับแขวนได้บริเวณพื้นนะครับเนี่ยเดิมๆโรงงานเลยนะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับสังเกตนะฮะ ยังอยู่สวยๆเดิมๆเลยนะครับเดิมๆโรงงานเลยนะครับคันนี้โอ้โหสวยมากสวยปิ๊งเลยนะครับท่านไหนที่กำลังมองหานะครับรถสวยๆเดิมๆเอาไปต่อยอดธุรกิจเอาไปต่อยอดอาชีพนะครับเดินทางกับครอบครัวคันนี้คุ้มค่าที่สุดนะครับ แปดหมื่นแปดพัน เท่านั้นเองใหม่นะครับโทรมาเลยครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินรถตู้เท่านั้นนะครับจัดรถสวยให้คุณได้เอาละนี่ฮะจุดสังเกตนะครับด้านล่างนี่ฮะ ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ เดิมๆจุดเม็ดอาร์คเดิมๆหกจุดตรงนี้นะฮะนี่คือจุดสังเกตเลยนะครับเรียกว่าไม่มีชนไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะฮะ ถัดมานะครับบริเวณตะเข็บเม็ดอาร์คด้านบนนะครับเนี่ยฮะ เรียงตัวชัดเจนสวยๆแบบนี้นะครับน็อตเดิมๆนะฮะน็อตเดิมๆไม่มีขันไม่มีขยับแต่อย่างใด นะครับน็อตสวยๆเดิมๆไม่มีขันไม่มีขยับไม่มีไขแต่อย่างใดนะครับตะเข็บเดิมๆสวยๆเรียงตัวกันแบบนี้เลยนะครับมั่นใจได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับไฟเป็นไฟไทยโคอิโตะแท้ๆเดิมโรงงานแน่นอนนะครับ ถัดมาบริเวณด้านข้างนะครับสันเหลี่ยมคมสวยๆตรงๆแบบนี้นะครับโอ้โหเนี่ยฮะรถไม่มีชนไม่มีโดนมาแน่นอนนะครับรถสวยๆเดิมๆเลยรถของวินรถตู้นะครับต้องเรียนอย่างนี้ว่าเราเป็นรถหน่วยงานนะครับปลดประจำการมาหมายความว่ารถทุกคันนะครับมีประวัติเช็คศูนย์ได้นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เช็คที่มาที่ไปได้ทั้งหมดนะครับแล้วก็อะไหล่นะครับอะไหล่สิ้นเปลืองเนี่ยเราจะเปลี่ยนของแท้เท่านั้นนะครับรถหน่วยงานข้อดีคือตรงนี้นะครับคุณจะได้รถสวยรถเดิมๆไว้ใช้งานนะครับเอาไปต่อยอดธุรกิจนะครับเอาไปเดินทางท่องเที่ยวคุ้มๆราคาประหยัดจากป้ายแดงหลายแสนเลยนะฮะเอาไปใช้งานกันนะครับโทรมาเลยครับศูนย์ หก สี่ แปด สอง หก เจ็ด หนึ่ง หก ห้า วินเพชรยนต์ยินดีให้คำปรึกษานะครับออกรถได้ทุกอาชีพออกรถได้ทุกจังหวัดทั่วไทยเรามีไฟแนนซ์รองรับมากมายนะครับสบายใจนะฮะโอเคถัดมานะครับบริเวณล้อหลังฝั่งขวานะครับอันนี้ก็ได้เป็นแม็กตัวล้อกระทะนะครับขอบสิบห้านะฮะมีฝาครอบแม็กมาให้นะครับยางได้เป็นปียี่สิบเอ็ดนะครับดอกยังลึกๆใช้งานได้นะฮะนี่ฮะตัวโครงสร้างนะครับเดิมๆเดิมๆเลยนะครับไม่มีตัดไม่มีแต่งไม่มีต่อแต่อย่างใดนะครับมั่นใจได้สบายใจจริงๆนะครับซื้อรถกับวินรถตู้คุณจะได้แต่รถสวยเท่านั้นโอเคบริเวณคนขับนะครับนี่ฮะกระจกเดิมโรงงานนะครับเปิดออกมาตรงนี้แผงข้างนะครับนี่ฮะกระจกสวยๆเดิมๆโรงงานเลย นะฮะแผงข้างประตูนะครับเป็นกระจกไฟฟ้านะครับกระจกไฟฟ้าคู่หน้าพร้อมกับปรับออโต้หนึ่งบานนะครับมี central lock ล็อกกระจกให้เรียบร้อยน็อตหน้านะครับบริเวณซอกหน้าน็อตเดิมๆน็อตเดิมๆไม่มีขยับไม่มีขันไม่มีไขแต่อย่างใด บริเวณคนขับนะครับมีเนี่ยฮะสติ๊กเกอร์ยังอยู่นะครับนี่คือเดิมๆเลยนะฮะเดิมๆเลย จุดสังเกตนะครับอันนี้รถเดิมๆเราไม่ได้ไปทำสีเอ่อ ไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงสีใดๆนะครับก็คือเราจะโชว์เนี่ยฮะ ร่องรอยการขึ้นลงนะครับอันนี้ถือว่าเป็นธรรมชาตินะครับปล่อยผ่านได้ตามธรรมชาติเลยนะครับ เบาะนะฮะเบาะคนขับก็จะเป็นแบบพนักพิงแบบปรับ มือนะครับปรับด้วยมือ โอเคเราไปดูภายในกัน สำหรับพวงมาลัยนะครับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยแบบสี่ก้านเดิมๆโรงงานเลยนะครับพร้อมกับแอร์แบ็กในตัวนะฮะคันนี้นะครับโอ้โหเลขไมล์ แปดหมื่นแปดพัน นะครับปีสิบเจ็ด แปดหมื่นแปดพัน วิ่งไป หกปีนะครับ แปดหมื่นแปดพัน วิ่งเฉลี่ยวันละประมาณสี่สิบโลเองนะครับประมาณสี่สิบโลน้อยมากๆนะครับท่านไหนกำลังมองหานะครับรถตู้คุ้มๆแบบนี้นะครับคุ้มๆแบบนี้โทรมาเลยนะครับศูนย์ หก สี่ แปด สองหกเจ็ดหนึ่งหกห้า มีมาไม่บ่อยนะครับ รถตู้สภาพสวยนะครับ ราคาไม่แพง คันนี้ เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ คุ้มๆผ่อนเดือนหมื่นกว่าบาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์จัดให้ได้นะครับ โทรหาวินรถตู้ได้เลยนะครับ โอเค ถัดมานะครับ ด้านล่างนะฮะ ตรงนี้เราก็จะได้เป็นปรับพับกระจกนะครับ แล้วก็ปรับแบบไฟฟ้านะครับ บริเวณคอนโซลนะครับ โอ้โห ใหม่เป้งๆเลยครับ ใหม่เป้งใหม่กริบเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ใสๆใหม่ๆแบบนี้เลย นี่ฮะ คือรถตู้หน่วยงานนะครับ ข้อดีคือจะเป็นรถที่ไม่ช้ำมากนะครับ เรียกว่าใช้งานในระยะทางที่ชัดเจนนะครับ นี่ฮะ สวยๆแบบนี้เลยนะครับ สติ๊กเกอร์ตัวไอ้นี่นะฮะ ตัวพลาสติกยังไม่ได้แกะเลยนะครับ วิทยุเดิมๆโรงงานเลยนะครับ คันนี้ได้เป็นแอร์แบบ manual นะครับ ปรับได้สี่ระดับนะครับ จุดปรับแอร์หลังมาให้พร้อมเรียบร้อยนะครับ มีช่องเก็บบุหรี่มาให้นะครับ ตรงนี้ โอเค เกียร์นะครับ คันนี้ได้เป็นเกียร์แบบธรรมดานะฮะ ห้า speed นะครับ เครื่อง สามพัน แรงเหลือๆนะครับ แต่ประหยัดน้ำมันมาก โอเค ด้านบนนะครับ ตรงนี้เราได้เป็นปรับลดแสงแบบก้านยกนะฮะ บริเวณม่านบังแดดตรงนี้ยาวๆนะครับ แบบยาวๆลงตัวแบบนี้ไม่มีกระจกให้นะครับ บริเวณผู้โดยสารก็ไม่มีกระจกให้นะครับ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ ตัวเปิดตัวเปิดไฟนะครับ โอเค ใช้งานได้ เฮดรูม สะอาดๆนะครับ สวยๆ โอเค สำหรับท่านที่กำลังมองหารถตู้สวยๆ ไมล์น้อยๆ คุณภาพดีไว้ใช้งานวินรถตู้แนะนำคันนี้เลยครับ Toyota Commuter สามจุดศูนย์ ดีเซล ปี สองพันสิบเจ็ด เลขไมล์เพียง แปดหมื่น คันนี้รถใหม่ป้ายแดงล้านกว่า วินเพชรยนต์จัดให้เลยครับวันนี้กับราคาพิเศษเพียง เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท เจ็ดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น โทรด่วนเลยนะครับที่ ศูนย์หกสี่ แปดสองหก เจ็ดหนึ่งหกห้า วินรถตู้จัดให้เลยครับกับโปรโมชั่นพิเศษนะครับ ออกรถวันนี้เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยเริ่มต้น สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนเดือนละหมื่นกว่าบาทเท่านั้น ใครสนใจโทรเลยครับนะฮะ โทรด่วนเลยนะครับ ใกล้ปีใหม่แล้ว เอารถตู้ไปใช้งาน เอารถตู้สภาพดีๆ ไปต่อยอดธุรกิจนะครับ เอาไปใช้กับครอบครัวนะครับ คันนี้รับรองคุ้มค่าแน่นอนนะครับ วันนี้นะครับขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมขอบคุณทุกการติดตามนะครับสำหรับรถตู้สวยๆคันถัดไปจะเป็นไมล์เท่าไหร่นะครับ ติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้วินรถตู้ไปแล้วครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ